อ่ะผมจะสรุปอีเวนต์ใหม่เรื่องของไอโยนบอลที่ทุกคนเห็นแล้วกันนะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่ามันก็มีให้โยนบอล cooldown 12 ชั่วโมงใช่ไหมคุณสามารถใช้เพชรเร่งได้ ซึ่งการเร่งของคุณจะเร่งได้ 40 ครั้งต่อวัน 40 ครั้งต่อวันก็ ครั้งละ 120 เพชรอะแต่ว่าถ้า cooldown น้อยไอเวลาน้อยลงทุกๆ 6 นาทีจะใช้เพชรน้อยลงนะ ก็ส่วนตัวผมก็คิดว่ามันก็คือการเปย์อยู่ดี แต่ก็แล้วแต่คนสำหรับของรางวัลใหญ่สุดน่าจะเป็นชิ้นนี้ใช่ไหมหรือไม่ก็เป็น skin หรือไม่ก็เป็นเสื้ออะไรเงี้ยใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับ คือตามกฎมันอธิบายไว้ชัดเจนว่าของรางวัลน่ะจะถูกเปลี่ยนทุกวันในกฎข้อที่ 4 ซึ่งถ้าทุกครั้งที่ของรางวัลเปลี่ยนนะครับ เกรดตรงนี้อ่ะเกรดด้านล่างเนี่ยจะหายไปด้วย ถ้าเกรดหายไปด้วยนั่นก็หมายความว่า ถ้าคุณไม่ได้ของรางวัลในวันนั้น แล้วมันหมดเวลาด้านบนนี้คือคุณอดเลย ตามนั้นส่วน ถามว่าสายฟรีมีโอกาสได้ไหมครับ ก็ถ้าบุกตามตรงก็สายฟรีมีโอกาสได้ครับ โอกาสบวก 10 ออก 4 ครั้งติดก็อยู่ที่ 10 อยู่ที่ 0.1% 0.1% นี่คือ 1 ในพันนี่หว่า ผมคิดเลขผิดนะเนี่ย มันไม่ใช่ 1 ในหมื่น มัน1ในพันอะ1ในพันคือ 1 ในพันยกกำลัง 4 1 ในพันยกกำลัง 4 ก็คือ 1 ในพัน 1 ในพันก็คูณไปปั๊บก็เป็น 10 ยก 10 10กำลังลบ3ยกกำลัง 4 ก็ 10กำลังเท่าไหร่วะลบ12เหรอ10กำลังลบ12ก็คือ 1 ใน โอ้ยนิดเดียว 1 ใน 1 ใน 1 ล้านล้าน นะไม่เยอะไม่เยอะโอกาสที่คุณจะได้กรอบนี้สำหรับสายฟรีคุณได้แน่ มันเป็นอีเวนต์สายฟรีเพียงแค่คุณใช้ดวงแค่1ในล้านล้านเอง Oh my god เกม โอ้โหแล้วเกมสามารถบอกได้ ผมบอกแล้วกิจกรรมนี้ไม่ใช่สายเติม แค่คุณใช้ดวง1ในล้านล้าน คุณก็ได้ของฟรี ขอบคุณครับ แม่ง แล้วก็มีอีเวนต์นิดๆหน่อยๆ ไม่มีอะไรแล้วมั้งหลักๆ ก็มีกระเป๋าแจกทำ quest ไปเรื่อยๆ ก็สุ่มของรางวัลไปเรื่อยๆ ก็โอเคสำหรับอีเวนต์ใหม่ก็เท่านี้แหละนะ ปุ่มถ้ากด replay ปั๊บมันก็จะมาอยู่ตรง นี้ มันกด play ได้เลยเหรอ ผมอยากรู้เลยมัน replay มันแบบมัน replay ยังไงมันแบบ replay เลือกคนได้ไหมหรือว่าแบบ มันจะเป็นโหมด spectate เลยป่ะอย่างเงี้ย ผมว่า spectate เลยเหรอ เฮ้ยมันคือโหมด spectate เลย เชี่ยโคตรดี โอ้ดีจริง ระบบ replay คืออย่างดีทุกคน เชี่ยสามารถปรับมุมกล้องตรงนี้ได้ด้วย เอ้ยแล้ว interface ใหม่โคตรสวยเฮ้ยผมชอบ interface ใหม่ว่ะเวลา level up อะไรมันมีแบบออร่าเด้งด้วยเคสวยครับเอ้ยระบบ spectate ดีมากของโคตรดี ของดีจริงของดีจริงอันนี้บอกตามตรงว่าโอ้ของดีเลย แล้วก็แบ่งแบบ rank แบบ standard แบบ quick ได้ด้วยโอ้
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ